เทคนิคการทำ YouTube ให้สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ภายในระยะเวลา 10 เดือน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับครูแบงค์นะครับในช่องวิถีครูบ้านๆนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับในการทำ YouTube นะครับทำยังไงนะครับให้สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ภายในระยะเวลา 10 เดือน บางคนอาจจะบอกว่าอู้10 เดือนนี่มันนานเกินไปนะครับ แต่สำหรับผมนะครับคนโนเนมนะครับไม่มีคนรู้จักนะครับการที่จะสร้างตัวตนนะครับในโลกออนไลน์เป็นเรื่องที่ยาก 10 เดือนเนี่ยถือว่าเร็วแล้วนะครับ หรือนะครับคิดในแง่บวกนะครับภายในระยะเวลา 12 เดือนเนี่ยคุณสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ ถือว่าคุณสุดยอดแล้วนะครับ ทุกคนครับ ทีนี้นะครับผมจะมาเปิดนะครับ หมดเปลือกให้ทุกคนดูเลยก็แล้วกันนะครับทำยังไงนะครับมีการทำ YouTube เนี่ยทำกี่คลิปนะครับลงคอนเทนต์ประเภทไหน มีเทคนิคอะไรนะครับทำยังไงบ้างนะครับ ผมจะมาเปิดหลังบ้านเปิดหมดเปลือกนะครับ ให้ทุกคนดูเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนนะครับ เอาไปดูเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนมีกำลังใจในการทำ YouTube นะครับโอเคนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก่อนชมคลิปนะครับ ทุกคนครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่กดติดตามผมนะครับ ผมขออวยพรนะครับ ทุกคนครับ ขอให้ทุกคนนะครับ สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ ภายใน 3 วัน 7 วันเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ทุกคนไปชมคลิปกันเลยครับ ทุกคนครับ ทุกคนเห็นผมหรือยังผมอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคน ทีนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับ ไปดูช่อง YouTube ของผมก่อนนะครับ ว่าเป็นช่องลักษณะไหน ผมจะเข้ามาที่ YouTube นะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ เพราะว่าบ้านผมเนี่ยนะครับก็จะอยู่ติดกันนะครับ หลายหลังคาเรือน โอเค เข้าไปที่ YouTube ครับทุกคน อันนี้เป็นช่องของผมนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับผมมีสมาชิกนะครับ ผู้ติดตามอยู่ 1,280 คนนะครับ ทุกคน แล้วก็มีวิดีโอนะครับ 105 รายการหรือว่า 105 วิดีโอนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับทุกคนครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมทำ YouTube มา 8 เดือน นะครับ ผมมี 100 คลิปนะทุกคน เพราะอะไรเดี๋ยวเราจะไปพูดกันต่อ ทีนี้ดูตรงนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนอ่ะก่อนที่จะไป ส่วนอื่นนะครับ ทุกคนครับรบกวนกดติดตามให้ผมหน่อยก็แล้วกันนะครับ โอเค ผมจะพาทุกคนนะครับไปดูที่ YouTube Studio ของผมนะครับ เพื่อให้เกิดความชัดเจน โอเคนะครับ ผมก็จะเข้าไปที่ตรงนี้ โอเค ผมขอแบ็กกลับก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้า YouTube Studio ของผมนะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับแอปนี้ในการทำ YouTube คนที่ทำ YouTube ต้องมีนะครับ เพื่อเป็นการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ดูข้อมูลหลังบ้านของเราโอเค นี่คือผู้ติดตามของผมณวันนี้นะครับณวันนี้โอเคนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเวลาก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็จะคลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ พาไปดูเวลา นี่คือเวลาในการทำ YouTube ของผมครับทุกคนครับ 28 วันล่าสุดนะครับ เห็นไหมครับ ผมมีระยะเวลาคนดูเนี่ยนะครับ เฉลี่ยนะครับประมาณ 86,000 นะครับ 87 นาทีนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าเยอะ ถือว่าเยอะสำหรับผมนะครับ ทีนี้เราจะมาดูนะครับ เราจะมาดูตลอดตั้งแต่ทำ YouTube มานะครับ โอเค กดไปที่ตลอดอายุนะครับทุกคน นะครับ ทุกคนก็จะเห็นกราฟใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ตลอดอายุของผมนะครับในการทำ YouTube ผมบอกว่าผมทำ YouTube มา 8 เดือนนะครับ 8 เดือน โดยเฉพาะกฎของการผ่าน YouTube เนี่ยนะครับ ก็คือจะต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนขึ้นไป ซึ่งผมผ่านแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ทุกคนดูเวลาของผม บางคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ ตกลงคุณเปิดสร้างรายได้ได้หรือยังนะครับ ซึ่งตอบตรงนี้เลยนะครับว่ายัง เพราะว่าตอนนี้ผมทำได้แค่ 8 เดือน ผมบอกว่าผมจะเปิดสร้างรายได้ภายในระยะเวลา 10 เดือนนะครับ ทุกคนดู ทุกคนว่าผมจะไปถึงไหมนะครับ ผมมั่นใจ 100% เลยนะครับ ไม่เกิน 2 เดือนนะครับ ผมจะเปิดสร้างรายได้นะครับ ได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะอะไรมาดูนะครับ ในการทำ YouTube ของผมเนี่ยนะครับ ผมเริ่มทำนะครับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ถึงเดือนสิงหาคม เห็นไหมครับ ดูช่วงแรกนะครับ ทุกคน ช่วงแรกตรงนี้ ตั้งแต่มีนาถึงพฤษภาเนี่ย คนดูน้อยมากนะครับ ในการทำ YouTube เนี่ย ผมแทบจะหมดกำลังใจนะครับ แต่ทีนี้นะครับ ผมเริ่มมาจับจุดได้ก็คือว่าเราทำไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเกิดประสบการณ์ มันจะเกิดการเรียนรู้ ไม่ต้องถามคอนเทนต์ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคอนเทนต์ช่องผมว่าเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวทุกคนก็จะได้เรียนรู้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ ประมาณ 3 เดือนล่าสุดเนี่ย ทุกคนเห็นไหมครับ เวลาของผมเนี่ยมันกระโดดมากนะครับ เพราะว่าอะไร 1 ปัจจัยหลักๆเลยก็คือเรื่องการลงคลิปวิดีโอ ยิ่งลงบ่อยนะครับ คนก็จะเห็นเรามากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ผมใช้นะครับ ผมใช้ข้อนี้นะครับในการทำ YouTube ก็คือ ถึงแม้ว่าจะมีคนดูคลิปเรานะครับ เพียง 1 คนต่อคลิปนะครับ ถ้าเราลงนะครับ 1,000 คลิปนะครับ 1,000 คลิป เราก็จะได้นะครับ 1,000 วิวแล้ว จริงไหมครับ ซึ่งตามหลักความเป็นจริงแล้วนะครับ ในการทำ YouTube เนี่ย ถ้าเราทำมีประโยชน์นะครับ แน่นอนแหละนะครับ ก็คือคนที่ดูเนี่ยไม่ต่ำกว่า 100 วิวอยู่แล้วนะครับ ทุกคนครับ ยิ่งทำไปนานๆเนี่ยผู้ติดตามหรือว่าผู้ชมเนี่ยเขาจะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะนะครับการทำ YouTube นะครับที่เป็นลักษณะการแก้ไขปัญหาเนี่ยคนก็จะเข้ามาดูเยอะนะครับโอเค ผมจะพาทุกคนคำนวณเพื่อให้ทุกคนมั่นใจนะครับว่าทำแบบนี้นะครับ 10 เดือนนะครับ จะเปิดสร้างรายได้ได้ยังไงนะครับ ต้องมีนะครับเวลาเท่าไหร่ต่อเดือนนะครับ โอเค เวลาทั้งหมดของผมตอนนี้ 7,455 นาทีนะครับโอ้โหตอนนี้ฝนกำลังตกลงมาอีกแล้วนะครับทำคลิปทีไรฝนตกลงมาทุกทีนะครับโอเคอาจจะมีเสียงแทรกนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยโอเคผมจะพาทุกคนไปคำนวณนะครับ ผมจะเปิดเครื่องคิดเลขขึ้นมา เครื่องคิดเลขอยู่ไหนเอ่ยโอเคอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เท่าไหร่ครับ 187,455 อันนี้คิดเป็นตัวเลขนะครับก็คือผมทำมา8เดือนผมหาร8หาร8นะครับทุกคนก็จะตกประมาณ เดือนละ 23,000 นะครับ431 นาที นะครับ ต้องทำให้ได้เวลาประมาณเท่านี้นะครับทุกคนถึงจะมีสิทธิ์สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ ทีนี้จะทำยังไงนะครับถึงจะรู้ว่า10เดือนจะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ก็คือเอาคูณ10เข้าไป คูณ10เข้าไปนะครับเห็นไหมครับ 234,000 นะครับ 234,000 ซึ่งนะครับแน่นอนว่าคนที่จะผ่านกฎนะครับก็คือจะต้องมีเวลา 240,000 นะครับหรือว่าประมาณ 4,000 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ บางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะแล้วทำไมมันยังไม่ผ่านเนี่ย10 เดือนมันยังไม่ได้ 240,000 เลยทุกคนมาดูนะครับความยืดหยุ่นของตรงนี้เห็นไหมครับ แรกๆเนี่ยเราไม่มีอะไรเลย นะครับแล้วหลังๆกราฟของเราเนี่ยมันเริ่มพุ่งทะยานขึ้นเรื่อยๆแน่นอนนะครับ ผมเชื่อว่านะครับเราจะได้มากกว่า จำนวน 234,000 อย่างแน่นอน นะครับโอเคทีนี้ทุกคนอาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วจะทำยังไงจะทำยังไงถึงจะสามารถมีเวลามีคนดูได้เยอะขนาดนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูคอนเทนต์นะครับในการทำช่อง YouTube ของผมนะครับทุกคน ตอนนี้ผมมั่นใจมากเลยว่าอีก2เดือนไม่เกิน2เดือนผมจะเปิดสร้างรายได้ ให้ทุกคนดูนะครับ มาติดตามดูกันแล้วกันนะครับอีก2เดือนข้างหน้าผมจะทำได้หรือเปล่าแต่ผมมั่นใจนะครับมั่นใจมาดูคอนเทนต์ นะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้แหละนะครับ เอาแบบนี้ดีกว่ามีคนดูมากที่สุด นี่คือช่องของผมนะครับทุกคนครับ คลิป เรียงจากคนดูมากไปหาน้อยนะครับคือเราจะวิเคราะห์ได้ว่านะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นโนเนมอย่างเราเนี่ยนะครับเราจะต้องทำคลิปที่มันเกี่ยวกับการให้ประโยชน์หรือว่าแก้ไขปัญหา นะครับ ขออภัยครับให้ประโยชน์หรือแก้ไขปัญหาคนจะเข้ามาดูเยอะมากนะครับเทคนิคโน่นนี่นั่นนะครับให้ทุกคนลองทำดูก็แล้วกันนะครับเห็นไหมครับ คลิปนี้เนี่ยผมยังตกใจเลยนะครับแรกๆเนี่ย โอ้โหคนเข้ามาดูกันเยอะมากนะครับเยอะมากแบบว่าเอ้ย เกิดเป็นประกายไฟในตัวลุกขึ้นมาเลยตอนแรกไฟเหมือนจะดับทำมา 3-4 เดือนคนดูน้อยมากคลิปนี้แหละนะครับเป็นคลิปเปลี่ยนชีวิตของผมซึ่งทุกคนก็ต้องหาให้เจอนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำคอนเทนต์ทุกคนดู ผมมีคอนเทนต์เยอะแยะมากมายอันนี้ผมก็ตามกระแสนะครับห้อยยะ นะครับเห็นไหมครับเราต้องตามกระแสบ้างนะครับแล้วก็มีคลิปที่ รีวิวนะครับต่างๆนะครับในชีวิตประจำวันนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าคลิปไหน นะครับที่เป็นคลิปที่มีประโยชน์เนี่ยคนจะเข้ามาดู นะครับเห็นไหมครับเนี่ย ตอบปัญหาการสมัครต่างๆนะครับคนก็จะเข้ามาดูเยอะแยะเลยนะครับ ก็ สรุปง่ายๆเลยแล้วกันนะครับในการทำ YouTube นะครับให้ ผ่านกฎภายใน10 เดือน นะครับ1นะครับ1เลยก็แล้วกันนะครับ เราเนี่ยจะต้องลงคลิปให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับลงคลิปให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้2นะครับ2นะครับ คลิปที่เราลงจะต้องเป็นเนื้อหาที่มีสาระนะครับในช่วงแรกมีสาระในที่นี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหานะครับการให้ประโยชน์ต่างๆการรีวิว นะครับคิดว่านะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับคนจะเข้ามาดูเยอะนะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกลงมาแล้วนะครับอาจจะมีเสียงแทรกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนครับแล้วก็3นะครับ ในการทำคลิปเนี่ยนะครับเราจะต้องนะครับดูที่คอนเทนต์เป็นหลักนะครับทุกคนครับในการหาคอนเทนต์ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับเรามือใหม่เราทำไปเลยครับหาไปเรื่อยๆนะครับทำลงไปเรื่อยๆจนเราเจอคลิปที่มันเปลี่ยนชีวิตเราคนเริ่มเข้ามาเยอะนะครับนั่นแหละคือหนทางที่เราจะต้องไป นะครับนี่คือเทคนิคในการทำ YouTube ของผมนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าอีก2เดือนข้างหน้าผมจะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้อย่างแน่นอนครับทุกคนครับ ผู้ติดตามผมผ่านแล้วเวลานะครับผมก็เชื่อว่าผมจะผ่านนะครับเดี๋ยวทุกคนดูนะครับ อีกไม่นานนะครับเนี่ยอีก1นาทีเนี่ยผมก็จะได้เวลาเพิ่มนะครับผมก็จะได้เวลาเพิ่มเดี๋ยวผมจะพาทุกคนรอดูนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะได้เวลาเพิ่มนะครับกี่นาทีนะครับก็ต้องขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับเพราะว่าฝนตกนะครับ โอเคทุกคนก็รอดูไปพร้อมกันดีกว่านะครับในระหว่างนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยโอเคครับทุกคนเห็นไหมครับ เวลา 16 นาฬิกาแล้วนะครับ YouTube นะครับเขาจะอัปเดตเวลาให้ผมจะมาดูตรงนี้แหละนะครับโอเคผมจะมา ไปดูนะครับเวลาเราจะเพิ่มเท่าไหร่ นะครับ เห็นไหมครับโอ้โหเวลาดูคนดูเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะดูตลอด อายุนะครับได้เท่าไหร่โอ้ทุกคนเห็นไหม โอ้โห เห็นไหมครับทุกคน เนี่ยคือ 190,000แล้วนะครับ 190,000แล้ว แล้วก็อีกไม่กี่ อีกเท่าไหร่อ่ะถึงจะ 240,000ทุกคนอีกประมาณ 60,000 เอ้ยไม่ใช่ 50,000 อีก 50,000 ภายในระยะเวลา 2 เดือน 50,000 นาทีอ่ะทุกคน เห็นไหมครับในการทำ YouTube เทคนิคของผม เอาไปใช้ได้เลยครับ ลงคลิปให้เยอะ ให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะลงได้ เราถือว่าเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับทุกคน แล้วเชื่อว่าจะมีคนเข้ามาดู คนติดตามก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เอาเป็นว่าเมื่อไหร่ที่ผมทำคลิปผ่านกฎ YouTube แล้วนะครับ ผมสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ 10 เดือนจริงๆนะครับ ผมจะมาทำให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่ง กดติดตามผมไว้ กดกระดิ่งไว้นะครับทุกคนเขาเรียกว่าคนไม่ยอมแพ้นะครับ ไม่มีทางไม่ประสบความสำเร็จครับทุกคน เอาเป็นว่านะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกนะครับ มีพลังมาก แล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็จะได้นะครับ พลังจากผมไปนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นคนทำ YouTube แบบ No Name อย่างเรานะครับทำ YouTube แบบ No Name อย่างเราเนี่ยทำยังไงอ่ะถึงจะให้มีคนติดตาม แล้วก็ให้มีเวลาแบบนี้นะครับ อย่างที่บอกแหละนะครับ ทำคลิปอะไรก็เป็นคลิปให้ประโยชน์ดีกว่านะครับ ให้ประโยชน์ดีกว่านะครับ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคน No Name นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเทคนิคในการทำ YouTube 10 เดือนสามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูนะครับ ว่าภายใน 10 เดือนเนี่ยผมจะทำได้หรือเปล่า ตอนนี้ผมผ่านมา 8 เดือนแล้วนะครับ อีก 2 เดือนนะครับ 2 เดือนกับ 50,000 นาทีท้าทายมาก ผมเชื่อว่าผมทำได้นะครับ ทุกคนกดไลค์ให้กำลังใจผมด้วย เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับ มีคำถามอะไรคอมเมนต์มานะครับ อยากแชร์ประสบการณ์นะครับ อยากปรึกษาอะไรพูดมาเลยนะครับ เรายินดีนะครับ เรายินดีที่ผมทำคลิปนี้นะครับ จุดประสงค์หลักเลยนะครับ ก็คือ 1 ลูกศิษย์ผมนะครับกำลังเริ่มทำ YouTube นะครับ ผมอยากจะมาให้กำลังใจลูกศิษย์ผมรวมถึง ชาวยูทูบเบอร์นะครับที่กำลังทำ YouTube อยู่ในตอนนี้ด้วย โอเคนะครับ เราเจอกันใหม่แล้วกันนะครับในคลิปต่อไปครับทุกคนครับ สวัสดีครับ